สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับบ่าวคำผานเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมื้อนี้คนเกี่ยวข้าวก็ หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย เสือดำแนะนำตัวแน่ ชื่อจังไรเนี่ย
สบายดี
อันนี้ชื่อบุญเดือเนาะผู้นี้เด้
สบายดี
ผู้นี้ ซื้อซักเนาะ ผู้นี้เด้ซื้อหยังผู้นี้
เพิ่นอายเนาะเพิ่นอายเนาะ
ซื้อหยัง
นั่งว่า
ซื้อ
สบายดีเนาะ
ซื้อหนองนางเนาะผู้นี้เนาะ
คือหน้า
ผู้นี้เด้
เพิ่นอายเพิ่นอาย เพิ่นมาขอกล่องนั่นนะ
ผู้นี้ผู้นี้จาก ซี เอ ไอ เนาะผู้นี้เนาะเพราะว่า เพิ่นมาซอยเกี่ยวข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ นี่แหละหน้าก็ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย เกี่ยวแต่นี่ขึ้นไปหาเที่ยงก็แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิแล้วอยู่หรอกพี่น้องเอ้ย มื้อสุดท้ายพี่น้องมื้อนี้ เอาเกี่ยวไว้ๆแน่เกี่ยวไว้ๆแน่
โอ้เอ๊ะตามเกียร์
ระวังเกี่ยวกอมือเด้อ หาคนพี่น้อง เกี่ยวหาคน
อืมร่มแน่มื้อนี้เย็น
<laughs> มื้อนี้ร่มแน่เนาะมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี่ฮ้อนอะดิพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ร่มบ่ค่อยมีแม่มื้อนี้ร่มเย็นดี
เป็นน้ำเจ้ามาพูด
<laughs> เป็นน้ำหัวหน้ามันมาซอยเนี่ยนี่ ไปส่งทหารมาอีก <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวอะไร สามสี่ไห่พี่น้องกับอยู่ข้างรุมเนี่ย ท้องฟ้าพี่น้องโอ้บ่มีหมีจักดี
เขาดิ
แค่นี้แต่ว่าลมไหม แดดเพียงฟ้าได้นะ จักจักโมงได้เดี๋ยวนี้
กินไม่ไป
จักหน่อยก็ขึ้นนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิขึ้นไปหาตำบักหุ่งพี่น้องจักหน่อย บรรยากาศพี่น้อง พระเจ้าก็ได้เอาเวิร์ดเด้อพี่น้องเอ้ย เนื้อแต่หน้าข้างๆนี่แหละกับหน้าเบาผมผ่านพี่น้อง เขตนี่ จังหน่อยขึ้นหาตำบักหุ่งพี่น้อง
ให้ยังหันเด็ก
กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ขึ้นหากินข้าววันวัน เหลือหาให้พี่น้อง
เรื่องก็คือเกี่ยวเนาะก็ได้อยู่นะ
โอ้กำลังซอยหมกหงพี่น้อง ซุกๆในจังหน่อยพี่น้องเลย
ป้ากินตัวเองอันนี้
อันนี้เตรียมผัก
มันนั่งอยากเลยนะ นั่งตรงๆกินแล้วตำ
เฮ้ย
ไม่ต้องพูด
หม้อหน่อย กินแน่ไหม กินแน่
เอามากินมากิน
ว่า แสบๆด้วยพี่น้องเลยขึ้นมาแต่หนาหน้า
พักอีนี้เราเก็บนะ มันจะเป็นงาน
พูดก็ไปเล็กเอามันกำลังมันโกงเยอะเยอะ
ไปจังหน่อยห้าตำพี่น้อง
ตอนนี้ท่าแปลงได้
ตอนนี้ก็ กำลังตำหมกฮงพี่น้อง นี่แม่ว่าห้องพานเนาะ
ตอนนี้ท่าหนาวะ
ตอนนี้แม่ว่าห้องพานมันก็กำลังตำหมกฮงเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีตำหมกงเด้อ
จนโดนโคกพี่น้องเอ้ยโคกกับโคกหน่อยแท้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ตำหมกฮงพี่น้อง
กำลังเปรี้ยง
โอ้บรรยากาศกะเขาทายอยู่พี่น้องเอ้ย ล่มล่มรองพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อันนี้ก็ขัวตั๊กแตนเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปเกี่ยวเขาก็จับขึ้นมานำพี่น้อง
มาเลยสิ
อืมโอ้ยว่ามันหยุดเหรอ
โอ้ยระวังอ่านหารเนาะ
หายไป อืม ยุบเมื่อกี้
นี่พี่น้อง
แสบคักเนาะ
อ๋อจะมางามพักบุ้ง
ทุกไหมทุกไหม
ง่ายยุกมา
มากินน้ำเอาวะ
แสบคักอี
แม่กินมากินตั๊กแตนนี่
มามามา
แสบคักอี
มาขอมากินปูมา
คุณเนาะถอดตั๊กแตน
อืมร้านก็อายเกาะของร้านนี่มา
นี่
ถอด
มามามา
กำลัง
ตั๊กแตน
มาทางนี้มานั่งมา
อย่างยังไงยังไง
นี่กำลังขึ้นไปเกี่ยวเขาด้วยนี่
อายเกาะร้านก็อายเกาะของพี่น้องเลย
มา
ฮะนั่งค้างอู้ฮะ
อืมอืมอืม
นั่งค้างอู้คุณ
อืม
เออ
อืม
อืมคุณ
แสบไปดิพี่น้อง
อืม
อืม ตักแตงกับมันมันเนาะ
มีแต่คำใหญ่ๆเนาะ
ตั๊กแตนพี่น้องตั๊กแตนพออุ้ยเฮียแล้ว
ครับ อื่นไม่ออก ขึ้นไปแล้วก็โลกโลก เป็นแบบนั้น
กินสมยามเที่ยงเนาะ
ยามบ่ายบ่าย
เออ
ช่วงบ่ายเนี่ยพี่น้อง
ลาบด้วย
อืม
อืมเขาก็คนอยู่นะ
ตั๊กแตนใหญ่
โอ้ผักดีพี่น้องเอ้ย
จียุบโลดได้ตำแบบนี้ ก็ต้นไม่เคยกินว่าหันกินเนอะ นี่ก็หน่อยให้ถึงกินเทป
อืมเดี๋ยวใหญ่ไปก็มักเป็นตะขอ
โอ้ย
ยุบกินได้หลายโตเป็นยังใครกินรักแตนค่ะ
เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยกินสมมะขาม
จริงๆตัวนี้ขาของ
ขึ้นมาแต่เกี่ยวเขาก็กินสมพี่น้อง
อ่า
พากัน ลงมัดเขาเจ็บท้องวัดนี้ มัดเขากับบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้
แล้วจะได้กิน
ผักเต็มกระตาเลย ยั่วๆ
โอ้ย เผ็ดเผ็ด
ตั๊กแตนบ่ได้ซื้อตั๊กแตนธรรมชาติ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
ตั๊กแตนกับ หลายดีพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เกี่ยวเขา
เอาขึ้นนะเอาพูดขึ้นนั่นเป็นไร
ใกล้สิได้แล้วมันก็มาอยู่ในไฮสุดท้ายพี่น้อง
ลำหน้าแซ่ เกี่ยวกับหน้าแซ่ปุ้ม แม่อัน แมงมันได้หลาย
ไม่มันเนาะ
อืมเดี๋ยวเขาเขาจับไปขึ้นเครื่องกระทงเป็นไรล่ะเขาอยู่
แต่ปีนี้แม่มันบ่ค่อยหลายเนาะ
อืม
แต่ว่าตั๊กแตน
ไม่ได้แกง
หลายดี
หกคนเนาะ
ร่มเย็นดีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หมู่บ้านนี่บ่ร่มบันไดพี่น้อง
อันนี้มัน
อากาศร้อนว่านนี่
มันจะอ่านแล้วมันจะเบิดพ้นได้
มันใครสิเบิดฝนในร่มดอกนั่น
ไก่นุ่มดอง
ยุบต่อ ยุบเลยได้อยู่อืม แล้วก็แต่มันจะมา
ตั๊กแตนนี่ก็หวานอยู่ดี ด้วยใส่น้ำตาลได้ ตั๊กแตนในหวาน ทำมาหินก็แซ่บ เกลือหน่วยเบา
ค่ำยั่วๆเลยพี่น้องโอ้
ระวังน้ำมันก้อนเด้อพอ
เอ้าจำแล้วจำจำเหนือ เขากินบ้านป้อง
แซ่บบ่สุก
แซ่บบ่
เผ็ด
เออเผ็ดอะไรแม่เอ้ย
กินน้ำก่อนไม่กินไม่หรอก แห้ง
อืม
ออกจนเบิดเลยเนาะ
ไปเบิดเออบัดนี้
มันตกแต่
อืมคอยนี่แล้วลง
ว่าไปว่างานต่อนะ เดี๋ยวมาต้องต้องก่อน
นี่จะเขามา
ตัวสมากับท้องดอกวะ
กินแล้วหาลงมัดเขาเด้อพี่น้องบัดนี้จักหน่อย
แต่ว่าไม่อยากมาเนาะ
ปีนี้แห้งอึด
กัดได้ผม
ลงหามาเขากัน
เผ็ดบ่แม่
เพชรเองเพชรเอง
อ่า
มาแต่พริกบ่เพชร
เดี๋ยวว่าเฮ็ดเองแซ่บเองเฮ็ดเองเผ็ดเองนี่
เพชรอยู่ว่าตา บ่าพริกบ่เพชรนี่แหละก็เลยว่าใส่ไม่ได้ผมว่าใส่
กรอบดีอะดิ ตะกแตน
กัดกินหรือเป็นหยังสุก
กระแตนมาใส่อาจจะ ก็มาอย่างตะกะแตนวันนั้น
อ่า
ใส่จริงอยากกินตำที่
ดุมมันว่า แม่
โอ้ เผ็ดได้พี่น้องเลย
อืม
ลมเย็นดีค่ะ
นั่งเหรอ นั่งมาอีกที่มันจะลบ
กินอยู่หานหน่อยๆเนาะ
นี่มันอืม
คุณบ่าวคำผานเผ็ดแห้งพี่น้อง
ว้า เผ็ดเผ็ดพี่น้อง ตอนนี้ก็ ลงห้ามัดเข่าพี่น้องเลย เป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบ่าวคำผานด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อ เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสคลิปต่อไปแล้วพี่น้องวะ ว้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง